มันก็สนุกไปหมดเลยฮะแค่ไม่สนุกตอนทำผมแล้วก็แต่งหน้า
เสียแรงมีแฟนช่างตัดผม ตัดทรงอะไรไม่รู้
อาชีพของน้ำเหรอคะ เป็นอะไรใหม่ๆ มาก ไม่เคยทำมาก่อน ก็คือเป็นช่างทำผม ช่างทำผม
เก่งจนเยี่ยวจะเล็ดอยู่แล้วเนี่ยจะตัดได้ยัง
มันจะไวกว่านี้ถ้า น้องไมค์ไวผมก็ต้องแบกน้องเยอะหน่อย
อะไรอ่ะ
เปล่าครับเปล่า
เห็นไหมล่ะนี่เมาส์เหรอ พูดอะไรพูดอะไร playback เร็วหน่อยแต่ว่าสิ่งที่อยากให้ทุกคนดูก็คือ 4EVE ค่ะ
น้องคะทำไมไม่เอาน้ำมาอีกคะ โอ้ยเด็กสมัยนี้ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
เค วีนเวอร์
สวัสดีค่ะ ชื่อไอนะคะไอ4EVE ค่ะ รับบทเป็นอายาที่รับบทเป็นข้าวเปลือกอีกรอบหนึ่งค่ะ ถ้าเอาที่ชัดๆ ก็จะเป็นซีนติดหนวดเนี่ยแหละค่ะ เข้าไปปลอมตัวเป็นสาวใช้แล้วก็ติดหนวด แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่านี่คือผู้หญิง
ใครปลอมตัวฮะ ไม่มีฮะ ชายแท้ละฮะ
ทรงอย่างแบด จ่ายเดี๋ยวเข้า
ครับพี่
สวัสดีค่ะเฮน่า4EVE นะคะ รับบทเป็นฮันนี่แล้วก็เป็นเพชรแท้ด้วยค่ะ
อีนางฉันจี ฉันจะตบแกให้กิ้งเลยนะคะเปลือก
นางร้ายก็จะร้ายให้รู้เลยทาปากแดงให้รู้ว่าเป็นนางร้ายเลย
โอ๊ยอะไรก็ไม่รู้
สวัสดีครับจำนะครับ พิสิทธิ์พลเอกพงศ์พิสิทธิ์ครับ รับบทเป็นคุณชายในเรื่องคุณชาย The Cliche ครับ
ฉัน เพ่งมองตาเธอให้ลึกหน่อย
รักเจ้าอย่างหลีกเล่น
พี่เอารางวัลสุพรรณหงส์ผมเนี่ยนะ
ผมว่าฉากที่เข้ากับพี่ดูภาพจำที่เราเห็นแบบคุณดูสัญญาคุณากรนะเขาจะเป็นแบบผู้ชายแบบพิธีกรนุ่มๆสุภาพเรียบร้อยอะไรเงี้ย
นี่เฮียมาทำอะไร
มาปรามพวกมึงเห็นบอกว่าออกกองแล้วมาแดกเหล้ากันจริงป่ะ
ถ่ายจริงเลยดีกว่า
เห็นบอกคิววันนี้แน่นสัตว์เลยแล้วพวกนี้หลวมหลวงเลย
<laughs> แต่นี่เหมือนแบบลูกโตแล้ว <laughs> ไม่ได้ห่วงทรงอะไร <laughs> พี่ตั๊กเหรอพี่ตั๊กนี่เหนื่อยมากกว่าเหนื่อยกับการฟังเสียงตะโกนของเขาเนี่ย
มึงทำมาทำไมวะ ฮะ ปากมึงเก่งเหลือเกินมึงด่าเขามึงว่าเขาแล้วไง
ด้วย energy ของพี่ตั๊กอะคือเขาให้เล่นร้อยก็จะเล่นล้านนะฮะคุมไม่ค่อยได้นะ
แม่งโคตรมันวันนี้แหละโคตรมัน นี่ ครับพี่จะจับที่เล่นไปได้ไหมครับไม่ได้ ไม่ได้
นะครับก็ขอฝากหนังเรื่องนี้ด้วย
เป็นละครน้ำเน่านะคะที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยแหละ
ชวนพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเข้ามา
ติดตามในภาพยนตร์เรื่องคุณชายทุกโรงภาพยนตร์นะครับ
คุณชาย ฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์